ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับเหลือเวลาอีก สอง วัน ฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาทำเลขดับนะครับเลขดับเพื่อลดต้นทุนนะครับในต้นทุนล่างนะครับ ใครที่คิดจะซื้อเลขล่างนะครับมองไว้ทางนี้นะครับงวดก่อนดับสนิทนะครับวันนี้ทำสองสูตรนะครับดับล่างสองสูตรไว้ลดต้นทุนนะครับ วันนี้ทำดับล่างสองสูตรไว้ลดต้นทุนนะครับ สูตรดับล่างงวดที่หนึ่งนะครับ ดับล่างงวดที่หนึ่งนะครับเราจะนำง่ายๆนะครับใช้แค่ เลขสาม นะครับดับล่างงวดที่หนึ่งเราใช้แค่เลขสาม นะครับหลักหน่วยมาเป็นตัวดับล่างนะครับส่วนดับล่างงวดที่สอง นะครับ จะใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยล่างทำการบวกหนึ่งคงที่ก็จะเป็นเลขสองตัว นะครับมาดูงวดที่หนึ่งนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับเลขดับล่างนะครับ เลขดับล่างนะครับตัวแรกนะครับนั่นก็คือสาม นะครับเราเอาสามไว้ก่อนเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับ ทำให้ดู ดับล่างตัวแรกคือสามนะครับตัวที่สองนะครับนำหลักสิบบวกหลักหน่วยทำการบวกหนึ่งคงที่นะครับ สามบวกสองนะครับเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหกนะครับ นี่ครับ เราได้เลขดับสองตัวนะครับหก สาม ผลรางวัลออกแปด หนึ่งนะครับในงวดถัดมา ดับผ่านนะครับไม่มาครับ งวดถัดมานะครับ สอง นะครับเรานำหลักหน่วยบนมาเลยครับสอง ดับตัวแรกได้สองนะครับ ดับตัวที่สองนะครับแปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับใส่ศูนย์หลักหน่วย นี่ครับ ดับตัวที่สองได้ศูนย์งวดนี้ดับสองกับศูนย์นะครับออกแล้วครับออกเก้าเจ็ดนะครับในงวดถัดมา นี่ครับไม่มาครับ ตัดไปเลยครับ งวดถัดมานะครับนำสี่หลักหน่วยมาเลยครับ นี่ครับ สูตรที่สองนะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเจ็ด นี่ครับ เราใส่เลขเจ็ด ดับล่างสองตัวได้สี่กับเจ็ดนะครับออกแปด หนึ่งนะครับในงวดถัดมา นี่ครับ ดับครับ สองตัวไปเลยครับ คุ้มนะครับคุ้มค่ามากนะครับ ถัดมานะครับนำหนึ่งหลักหน่วยมาเลยครับ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับ แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบนะครับใส่ศูนย์หลักหน่วย นี่ครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับเลขที่ออกนะครับออกหกแปดล่างนะครับ นี่ครับ หนึ่งไม่มา ศูนย์ไม่มา ผ่านครับ ถัดมานะครับนำสี่หลักหน่วยมาเลยครับสี่บนนะครับ สูตรที่สองนะครับหกบวกแปดนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้านะครับ นี่ครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกศูนย์หก ศูนย์หกนะครับสี่ไม่มา ห้า ไม่มา ดับยาวๆไปเลยครับ ถัดมาครับเรานำเจ็ดนะครับหลักหน่วยมาเลยครับ นี่ครับ สูตรที่สองนะครับศูนย์บวกหกได้หก หกบวกหนึ่งนะครับเป็นเจ็ด นี่ครับ ได้เจ็ดคู่นะครับงวดนี้ ผลรางวัลออกอะไรครับออกเก้าสี่นี่ครับมันก็ไม่มาอีกแล้วครับ ดับ ดับนะครับ ถัดมานะครับเรานำสามหลักหน่วยมาเลยนะครับ นี่ครับ สูตรที่สองนะครับเก้าบวกสี่นะครับเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสี่ เลขดับเราได้สามกับสี่นะครับงวดนี้ ถัดมาออกสองตัวล่างนะครับออกเก้าแปด นะครับ สี่ไม่มานะครับสามไม่มานะครับผ่านครับ นำแปดมาเลยครับแปดหลักหน่วยนะครับ นี่ครับ สูตรที่สองนะครับ เก้าบวกแปดนะครับเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบแปด แปดเหมือนกันครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกเจ็ดเจ็ด นะครับ เจ็ดไม่มาครับมาแปดดับไปครับ ยาวๆเลยนะครับ ข้ามปีไปเลยครับ ถัดมานะครับเรานำหกนะครับ หลักหน่วยบน มาเลยครับ มาเป็นตัวดับ สูตรที่สองนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหนึ่งคงที่นะครับเป็นสิบห้า เลขดับเราได้หกกับห้านะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาเลขสองตัวล่างออกสองสอง นี่ครับฝังไว้เลยครับไม่มาอีกแล้วดับครับ ดูกันยาวๆเลยนะครับ ถัดมาครับเรานำเลขห้าหลักหน่วยบนนะครับมาเลยครับเป็นเป็นเลขดับล่างนะครับ สูตรที่สองนะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับห้าอีกเหมือนเดิมนะครับ งวดนี้ได้ห้านะครับห้าไม่มาครับ ออกสองสี่ นี่ครับ ดับไปเลยครับ ถัดมานะครับ เรานำเจ็ดนะครับ หลักหน่วยมาเลยครับ ตัวแรก หน่วยบนนะครับ สูตรที่สองนะครับ สิบบวกหน่วยบวกหนึ่งนะครับนั่นก็คือสองบวกสี่เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ ได้เจ็ดอีกนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมาออกอะไรครับ สองตัวล่างในงวดถัดมาออกหกสี่ เจ็ดไม่มา ดับยาวเลยนะครับ ถัดมานะครับเรานำเจ็ดหลักหน่วยมาเลย เหมือนเดิมนะครับ หกบวกสี่เป็นสิบนะครับสูตรที่สอง สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดเราใส่หนึ่งนะครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับ ออก แปดสาม นี่ครับ หนึ่งไม่มา เจ็ดไม่มานะครับผ่านครับ ถัดมานะครับเรานำแปดหลักหน่วยมาเลยครับ นี่ครับ สูตรที่สองนะครับนำสิบบวกหน่วยนะครับบวกหนึ่งคงที่แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับ ออกรางวัลงวดล่าสุดนะครับออกห้าสาม นะครับสองไม่มา แปดไม่มาท่านผู้ชม นะครับ ดับตัวนี้นะครับหนึ่งงวดสองงวดสามงวดสี่งวดห้างวดนะครับ หกงวดเจ็ดงวดแปดงวดเก้างวดนะครับสิบงวดสิบเอ็ดงวดสิบสองงวดสิบสามงวดนะครับ ข้ามปีไปเลยครับสิบสามงวด ดับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับผมได้เขียนให้ชัดเลยครับเลขดับดับล่างนะครับ ดับล่างสนิทนะครับ นี่ครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ เรานำหกหลักหน่วยมาเลยครับเป็นเลขดับนะครับ นี่ครับ สูตรที่สองนะครับห้าบวกสามนะครับเป็นแปด นะครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่งนะครับเป็นเก้า นี่ครับ ฉะนั้นเลขดับล่างนะครับ ดับสูตรที่หนึ่งได้หก ดับสูตรที่สองได้เก้านะครับดับล่างสองสูตรนะครับ รอครับ ไม่น่าจะมานะครับฉะนั้นใครที่จะซื้อหวยเลขสองตัวล่างนะครับหกกับเก้านะครับ พยายามเบานิดนึงนะครับเราเชื่อตาม สูตรนะครับโอกาสที่มันจะไม่มาก็มีมีสูงนะครับ ยังไม่สะดุด เรายังไม่สะดุดเลยนะครับ เรายังไม่สะดุดเลยนะครับถามว่าจะมาสะดุดงวดนี้มันก็คงจะเป็นยากนะครับ ฉะนั้นใครที่ซื้อหวยนะครับ สองตัวล่างนะครับหกกับเก้านะครับ เราควรไว้ลดต้นทุนนิดนึง นะครับเราควรไว้ลดต้นทุนนิดนึงนะครับหกกับเก้านะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับเลขดับล่างผมก็เอาไว้ลดต้นทุนให้กับเพื่อนสมาชิกไปแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกนะครับเลขดับล่างสองสูตรนะครับ ผมดับให้หกกับเก้านะครับ อย่าด่วนซื้อที่เลขที่มีหกกับเก้านะครับค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับว่าจะเป็นยังไงส่วนถ้าท่านขัดกระแสว่าเอ้เลขต้องมีเก้าเลขต้องมีหก ตรงนี้ท่านสามารถซื้อได้ครับแต่สูตรของผมมันดับจริงๆไม่รู้จะดับอยู่หรือเปล่านะครับวันนี้ก็หวังว่าสูตรหวยดับล่างจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาสมาชิกไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอาจจะมีดับบนไว้ลดต้นทุนให้แน่นอนนะครับก่อนหวยออก วันนี้แอดเปิลต้องลาสมาชิกไปก่อนสวัสดีครับ